ทำไมมันเต้นระบำเก่งแบบนี้ ฮะ หิวเหรอ เต้นระบำเต้นระบำเต้นระบำ ไหนเต้นโชว์หน่อยดิ ไอตัวนี้โตแล้วพี่ ตัวนี้ฟักที่หลังเลยตัวเล็กหน่อย ไหนเต้นดีเต้นดี เต้นทำอย่างเงี้ย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
อ้าวกี่นิ้วแล้ว หิวจัดเลย
พี่รำคาญอ่ะ โอ๊ยจิกกันเอง พี่แบบรำคาญแล้วอ่ะ